เราก็มาต่อเกม Battlefield เลยนะครับ อันนี้ปรับสุดนะปรับสุดเดี๋ยวผมให้ดู setting ก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนไอ้นี่คือบอกเลยว่ามันโคตรแข็ง อ่ะ setting ครับปรับสุดนะครับเล่นได้นะครับแต่ถ้าผมแนะนำก็แนะนำให้เปิด DLSS ไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ช่วยให้ frame rate สูงขึ้นเวลาแบบเจอฉากที่แบบบวกกันหนักๆมันจะได้ไม่หน่วงนะครับ frame rate จะได้ drop ไม่เยอะ โอ้เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย ดูครับ68 69 เฟรม การ์ดจอทำงาน 94% นะครับ CPU ก็ทำงานมา 37% 35% กับ i5 6 Core 12 thread สามารถ เล่นได้อย่างสบายครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วกู ไปครับนี่ครับ บวกกันหนักแล้วนะตอนนี้ โอ้ยโอ้โห คือผมเพิ่งได้ปืนมาใหม่อ่ะ แล้วแบบ มันยังไม่มีของเสริมอ่ะมันต้องเล่นไปสักพักก่อนนะครับ ฟืด เดี๋ยวสักหน่อยมันจะมาเล่น เอาของเสริมปืนของแต่งปืนนะครับ เนี่ยมันเป็นปืนใหม่ ยังไม่มีของแต่งสโคปก็ไม่มี มีแต่อันนี้ โอ้ยเรียบร้อยเลยเพื่อน เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเราพังตัวให้แป๊บนึง เอาเว้ย เป็นยังไง โอ้โหตุยเลย เร็วๆเพื่อนเร็ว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  มันอยู่ตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้น เอาไปแล้วเพื่อนกู มาแล้วเพื่อน โหเราทางมาเราทางมา สู้ยากเว้ย ตุ่มแม่งโดนบ้างไหมวะนะ โอ้โห แทบจะไม่สะทกสะท้าน เลยเพื่อนกูตายแหลกเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับแล้วก็ถือว่าพอได้อยู่นะยังไม่ได้เปิด DLSS นะครับ ถือว่าภาพก็สวยอยู่ เกิดได้ไหมเกิดได้ไหมเกิดได้ไหม โอ้เกิดไม่ได้ เพื่อนน่าจะตุยเอ้าแล้วทำไมอยู่ข้างบนวะเนี่ย โอ้โหระเบิด ตรงนี้คือบอกเลยว่าล่อเป้าชั้นดี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่ยัด โอ้โห อย่างเดือด นี่ครับด่านนี้เรายังไม่ต้องเปิด DLSS ก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราเล่นให้จบ เกมไปเลยดีกว่ามานะครับไหนๆมันก็จะจบเกมแล้วแหละ นะครับ ดูกันยาวๆเดี๋ยวadpokจะโชว์ skill เทพนะครับ โหเพื่อนกู ยิงนิดๆหน่อยๆก็เอานะครับ มือลบลบ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โห ยังเดือด อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิด Ray Tracing ให้ดูนะครับ บอกเลยว่าหน่วงกัน
Ranger.
เอ้ยตอนนี้ผมเปิดอยู่เหรอเอ้ยผมเปิดอยู่นะนี่
Vertical sync
ถือว่า ได้อยู่นะได้อยู่นะ เปิด Ray นะครับเนี่ยโหมีหน้าละภาพสวยจัดเลย แล้ว frame rate ก็ถือว่าสูงมากนะ69เฟรม70เฟรม ถือว่าทำได้ดีมากเลยอ่ะคือปรับสุดเล่นได้เลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามั่วอย่ามั่วขอร้องขอร้องกูอย่ามั่ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย บับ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 โอ้โหโดนตุ๋ย โอ้โห ไม่มี scope มันยิงยากจริงๆแต่มันต้องเล่นอันเนี้ยให้มันเก็บเลเวลปืนอ่ะไม่ได้ไม่ได้ เราต้องทนเล่นไปก่อนเว้ย โอ้โหระเบิด สนั่น ไหนวะ โอ้ย จะได้คิวบ้างปะเนี่ย เอาละมีเพื่อนได้เกิดแล้ว ฟาบโหโหลดมาอย่างไว เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งวะ มี21นัดเองเหรอ ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน โอ๊ยโอ้โหหูวิ่ง ไหนวะ เดี๋ยว โอ้โหปิว ลอยเลย ครับ เดี๋ยวยาวไป โอ้โห เกิดมา ไม่ทัน ได้เป็นดาวรุ่งเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้ใครมาบับวะ ไหนวะ แล้วใครมายิงกูวะโอ้เดี๋ยว สมรภูมิที่เต็มไปด้วยอันตราย มองยากที่หาย อยู่ในหมด โหย สู้ยากว่ะแม่งไม่มีสโคปสู้ยากว่ะ โอ๊ยโอ๊ยเอาแล้วไงกู เอาแล้วไฟมันยังไงเนี่ย ไปเว้ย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  เฮ้ย โอ๊ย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 ไหน โอ๊ยไอ้เหี้ย นี่ไม่กูผุดกูเกิดได้ขลังขลังแวบแวบเออ โอ๊ยไอ้สัตว์ตกใจหมด ไอ้พวกนี้เกิดมานี่พาผมตายหมดเลยพวกนี้นี่ โอ๊ยโอ๊ย เอ้า อะไรอ่ะ งงเด้งงเด้ นี่เดี๋ยวไปเกิดไอ้คนนี้ดีกว่า ไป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 ยึดฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยตายไปหนู มามามา เราไปหายึดตรงที่มันไม่วุ่นวายดีกว่าเว้ย โอ๊ย ไอ้เหี้ย โอ้โหตั้งแต่ตอนไหน เฮ้ยเรายึด B2 ได้แล้วไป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  โอ้โห คะแนนตอนนี้เป็นไงบ้างโอ้เหลือร้อย เหลือร้อยนิดๆนะครับ เฮ้ย B3 มันจะโดนเจาะแล้วไปก่อนไปก่อน B3 B3 เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะ โอ้โห มันล่อลูกซองอย่างเดียวเลย ไป ช่วยเพื่อนยึดสักหน่อย สร้างความสับสนในศัตรู โอ้โห กระเด็นเพื่อนกูตายไหม ยังไงยังไงเพื่อน มีบัฟไหมมีบัฟไหม ไม่มีไม่มี ไม่มีคนมาบัฟเลย เฮ้ย ปล่อยให้ B3 โดนยึดได้ไงเนี่ยพวกเอง โอ้โห สนั่นนะกูก่อรถถังไปดีกว่า โอ้โหมันเดือดจังวะ นี่ โอ้โหโอ้โห กระเด็นกระเด็นโอ้โหตรงนี้แม่งเดือดจัดเลย yes sir โอ้รถถังรถถัง โอ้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 เดือดเดือด แง่โหอันนี้คือแบบไม่ต้องงอการปรับต่ำเลยนะ ปรับสุดเปิดเลยยาวๆอ่ะ เออ เพื่อนเกิดแล้วตาย เอาละจะจบเกมแล้ว เอื้อแพ้เฉยเอื้อ หยุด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  สร้างความบนอัวไว้
Only a few sectors outside American control.
เผื่อได้ค่ายิงไป ถึงสกัดดาวรุ่ง ไหนวะ ไหนวะ ข้างหลังเหรอ โอ้โห จบเกมครับผม ประมาณนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสเปคนี้เล่นได้ทุกเกมใครสนใจสเปคนี้หรือว่าสเปคอื่นงบเท่าไหร่ก็ทักมาได้เลยนะที่เพจ adpok จัดสเปคคอม